สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่เจ็ดสิบแปดนะครับข้อ ห้าสิบสามถึงหกสิบสี่นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าอิสราเอลผู้ไม่เคยเปลี่ยนพระคัมภีร์สดุดีเจ็ดสิบแปดในบทที่ยาวมากนะครับเจ็ดสิบสองข้อรองจากสดุดีหนึ่งร้อยห้าบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าซึ่งเดี๋ยวพอหนึ่งร้อยสิบเก้าเนี่ยครับหมูไม่รู้กี่วันกว่าจะจบนะครับเพราะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองข้อนั่นเองเนี่ยนะครับยังไงก็ตามในสดุดีในตอนนี้ข้อ ห้าสิบสามถึงหกสิบสี่ ได้บอกว่าพระองค์นำเขาอย่างปลอดภัยเขาจึงไม่กลัวแต่ทะเลท่วมศัตรูของเขาพระองค์ทรงพาเขามายังดินแดนบริสุทธิ์ของพระองค์ยังภูเขาที่พระหัตถ์ขวาของพระองค์ได้เนรมิตขึ้นทรงขับไล่บรรดาประชาชาติออกไปข้างหน้าเขาทรงวัดแบ่งดินแดนประชาชาตินั้นให้เป็นมรดกทรงตั้งบรรดาเผ่าอิสราเอลไว้ในเต็นท์ของเขาแต่เขาทั้งหลายยังทดลองและกบฏต่อพระเจ้าองค์ผู้สูงสุดไม่ได้รักษาบรรดาโอวาทของพระองค์กลับหันไปเสียและประพฤติทรยศอย่างบรรพบุรุษของเขาเขาบิดไปเหมือนกับคันคันธนูที่ไว้ใจไม่ได้เขายั่วเย้าพระองค์ให้ทรงกลิ้วด้วยเรื่องปูชนียสถานบนที่สูงของเขาทั้งหลายได้หมุนให้พระองค์หวงแหนด้วยเรื่องรูปเคารพและแกะสลักของเขาพระองค์ทรงได้ยินทรงพระพิโรธยิ่งพระองค์ทรงทอดทิ้งอิสราเอลไว้เสียจากพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยนะครับเราจะสังเกตว่าอิสราเอลไม่เปลี่ยนแปลงยังไงครับอิสราเอลทำชั่วไม่เคยเปลี่ยนเลยมีคำสามคำนะครับที่จะหนุนใจเราวันนี้ก็คืออันที่หนึ่งครับวลีที่หนึ่งก็คืออิสราเอลผู้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเขารับพระคุณมากมายที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงพระเจ้าพระยังให้พระพรอยู่เสมอข้อ ห้าสิบสามถึงห้าสิบห้า ได้พูดถึงกริยามากมายที่พระเจ้าให้ข้อ ห้าสิบสาม ทรงนำข้ามทะเลข้อ ห้าสิบสี่ ทรงพาเขาไปยังดินแดนบริสุทธิ์ซึ่งหมายถึงคานาอันและก็ภูเขาซีโยนซึ่งหมายถึงเยรูซาเล็มข้อ ห้าสิบห้า ทรงขับไล่ทรงนำทรงพาทรงขับไล่ทรงแบ่งดินแดนให้กับทุกๆเผ่านี่คือพระคุณมากมายที่พระเจ้าให้แม้อิสราเอลแย่ไม่เคยเปลี่ยนแต่พระเจ้าก็ยังมีพระคุณมากมายให้กับเขาอันที่สองครับยังดื้อดึงมิคลายก็คืออิสราเอลไม่เคยเปลี่ยนคือดื้อเสมอแม้จะรับพระพรมากมายนะครับก็ยังดื้อข้อ ห้าสิบหกนะฮะข้อ ห้าสิบหกถึงหกสิบสี่เนี่ยนะครับห้าสิบแปดเนี่ยนะครับก็มีคำกริยามากมายถึงการดื้อดึงของเขานะเช่น ห้าสิบหก ทดลองและกบฏไม่ได้รักษาบรรดาโอวาทข้อ ห้าสิบเจ็ด ประพฤติตัวทรยศบิดเหมือนคันธนูข้อ ห้าสิบแปด ยั่วเย้าพระองค์นะครับด้วยอะไรครับด้วยปูชนียสถานสูงซึ่งหมายถึงสถานที่นมัสการของพระบาอัลซึ่งมักจะตั้งบนเนินเขาและพวกเขาทำให้พระองค์ทรงเสียพระทัยโดยการไปเอาลูกเคารพมานะครับซีนายพวกเขาเคยบอกว่าจะมีพระเจ้าองค์เดียวแล้วก็กล่าวอาเมนกันดังลั่นนะครับแต่สุดท้ายเขาก็กบฏต่อพระองค์สิ่งที่สามก็คือแม้ทรงสอนก็ยังไว้ลายครับไว้ลายยังไงครับมีคำกริยามากมายที่อิสราเอลไม่เปลี่ยนครับและพระเจ้าก็ลงโทษเขาแต่เขาก็ยังไม่เปลี่ยนอยู่ดีนะครับห้าสิบเก้าบอกว่าทรงพระพิโรธยิ่งนะพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงพระพิโรธยิ่งและทอดทิ้งพวกเขาข้อหกสิบบอกว่าทรงละที่ประทับของพระองค์ที่ชีโลชิโลแปลว่าที่แห่งความสงบสุขนะครับหมายความว่าพระองค์ก็ไม่ได้ประทับอยู่ที่ชีโลแม้หีบพันธสัญญาอยู่ที่นั่นพระองค์ก็ไม่ได้ไม่ได้ประทับอยู่กับพวกเขาพระองค์ก็ไม่ได้อยู่ใกล้เขาในขณะที่เขาทำบาปหกสิบเอ็ดพระองค์ทรงมอบเขาเป็นเชลย หกสิบสอง พวกเขาไม่มีงานแต่งงาน หกสิบสาม ปุโรหิตก็ตายหญิงม่ายก็เป็นทุกข์อิสราเอลไม่เคยเปลี่ยนเลยครับแม้จะโดนความทุกข์เยอะแยะแต่มีบางคนที่ยอมกลับใจแต่บางคนก็กลับไปกลับมาไม่ยอมเปลี่ยนแปลงดังนั้นเองวันนี้เราจะไม่เหมือนอิสราเอลผู้ไม่เปลี่ยนแปลงแต่เราจะเปลี่ยนแปลงเสมอพระเจ้าเมื่อพระองค์รับประทานพระคุณเราเปลี่ยนแปลงเราจะไม่ดื้อเหมือนอิสราเอลและเมื่อพระองค์ทรงสอนเราจะไม่ไว้ลายของเรานะครับเราจะไม่ดื้อต่อไปเราจะเก็บจิตกลับใจไม่เหมือนอิสราเอลอธิษฐานด้วยกันครับพระองค์เจ้าข้าอิสราเอลไม่เคยเปลี่ยนแปลงไม่เคยทำอะไรที่ดีขึ้นแต่พระองค์ยังทรงพระกรุณาอยู่สม่ำเสมอพระองค์เจ้าข้า สมควรที่อิสราเอลต้องถูกลงโทษแต่ว่าพระองค์ก็ยังให้โอกาสพวกเขา ครั้งแล้วครั้งเล่าที่เราได้ยินเรื่องเหล่านี้เรานึกถึงตัวเราเองในบางครั้งเราก็ดื้อดึงเหลือเกินขอพระองค์เจ้าโปรดนำพาที่เราจะไม่ดื้อดึงตรงกันข้ามเราจะขอบคุณพระองค์สำหรับพระคุณอันมากมายจะไม่เหมือนกับอิสราเอลที่ถูกเผาผลาญที่ถูกพระองค์ทรงละทิ้งไปโอ้พระองค์เจ้าข้าถึงกระนั้นก็ดีด้วยความรักของพระองค์พระองค์ก็ยังช่วยเหลือพวกเขาอธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเชื่อพรครับ